Journey with Euro Cake Enjoy the Road สนับสนุนโดย ยูโร่เค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Journey with Euro Cake นะครับ Enjoy the Road เมื่อสัปดาห์ก่อนคุณกี้พาเราเนี่ยไปทัวร์ในเมืองโบราณนะครับที่ฟรีโซนมาแล้วใช่ไหมฮะหนึ่งที่วันนี้ยังอยู่ณที่นี่นะครับแต่ว่าคุณกี้จะพาไปอีกสองสถานที่
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะไม่ได้เดินไปนะวันนี้เดินทางพิเศษด้วยรถรางใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคันนี้เลย
ดีใจมาก แล้วว่าแต่รางอยู่ไหนฮะผมมองหาตั้งนานไม่เจอเลยฮะ
เออ แปดร้อยไร่ค่ะทำรางไม่ไหวแล้วเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไฟฟ้าแทนใช่ไหมฮะ โอเคไปครับผมมา
เชิญเลยค่ะ
ครับผมโอเคผมขอนั่งตรงนี้ก่อนนะฮะโอเค
ได้ค่ะเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ
จะไปทั้งทีเนี่ยเราต้องมี
<chuckles> อ๋อ
พกยูโร่เค้กเอาไว้อุ่นใจทุกการเดินทางนะครับแล้วก็ในตอนนี้เราอยู่กันที่รถรางแล้วนะครับเรียบร้อยปกติแล้วรถรางมันบริการยังไงบ้างฮะเขามีรอบยังไงล่ะฮะ
ใช่ค่ะ อ่าก็จะมีรอบทุกๆประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะรอบหนึ่งจะมีประมาณสองชั่วโมงค่ะเที่ยวชมในเมืองโบราณก็จะเริ่มจากที่ตรงบริเวณขายตั๋วเลยแล้วเข้ามาด้านในค่ะก็จะเป็นประมาณสี่จุดไฮไลท์ของเมืองโบราณนั่นเองก็จะมีภาคกลางที่เราเพิ่งออกมากัน
อืม ครับ ครับ อา ครับ
แล้วก็จะผ่านภาคอีสานจากนั้นก็ไปภาคเหนือแล้วก็จะเป็นโซนรังสรรค์
อืม แล้วก็รถรางนี่คือบริการฟรีด้วย
ใช่ค่ะแต่มันจะ include อยู่ใน ticket แล้ว
อา
ใช่
คือมีทั้งรถรางหรือเราอยากจะเช่าแบบจักรยาน
ใช่ค่ะ
ก็ได้แม้กระทั่งบางคนที่เอารถส่วนตัวมาก็สามารถนำรถยนต์ส่วนตัวมาได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าแปดร้อยไร่อ่ะมันมันเดินไม่ไหวหรอกเห็นคุณกี้บอกว่าจะพาไปสองที่คือมีอะไรบ้างนะฮะ
เอาเข้าได้ใช่ ใช่ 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 ก็มีภาคกลางค่ะพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเขาพระสุเมรุนี่แหละที่กี้ไว้บอกว่าเป็นไฮไลท์
ครับ อื มคือเอาง่ายๆเลยว่าเมืองโบราณถ้ามาแล้วเนี่ยเหมือนเราได้เที่ยวทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เมืองโบราณเที่ยวไทยได้ในที่เดียวค่ะ
จริงฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ในตอนนี้เราอยู่ในพระที่นั่งที่มีอยู่จริงในอดีตนะครับที่อยุธยานั่นเองคุณกี้ที่นี่คือที่ไหนฮะ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะคือพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทค่ะอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานั่นเอง
อืม ความพิเศษของที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
อ่าความพิเศษเอาที่เมืองโบราณก่อนนะคะที่เมืองโบราณเนี่ยนะคะตัวอาคารที่เห็นสวยๆแบบนี้นะคะเป็นการใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์สร้างขึ้นเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ โอ
อ่ามีสิ่งหนึ่งที่ได้มาจากโบราณสถานก็คือขนาดของฐานนั่นเองค่ะที่มีการสำรวจรังวัดสร้างขึ้นให้มีขนาดเล็กกว่าสถานที่ต้นแบบอ่า
้ ครับ อ้อ
พอได้ขนาดฐานมาแล้วที่เหลือหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโบราณวัตถุนะคะหรือว่าโบราณสถานอื่นๆที่มีศิลปะอยุธยาหลงเหลืออยู่ถ้ามองขึ้นไปด้านบนเราจะเจอดาวเพดานค่ะเออเคยไปวัดหน้าพระเมรุไหมคะอ่าวัดหน้าพระเมรุนะคะเป็นวัดที่พ้นจากสงครามการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองค่ะเพราะฉะนั้นมันเหลืองานศิลปะของอยุธยาเอาไว้
ครับ ครับ อื
คุณเล็กก็อ้างอิงงานศิลปะที่เป็นดาวเพดานที่อยู่ด้านบนนะคะมาประดับตกแต่งไว้ในพระที่นั่งหลังนี้นั่นเอง
ม ครับ จากพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเมืองโบราณที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนครับคุณกี้ครับ
เขาพระสุเมรุค่ะอ่าหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าปลาอานนท์อย่างนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆชื่อที่นี่นะคะชื่อว่าเขาพระสุเมรุนั่นเองในอดีตอะค่ะเราวิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึงใช่ไหมคะคนโบราณเชื่อว่าโลกมันแบนค่ะพอบอกว่าโลกแบนปุ๊บมีแผ่นดินไหวข้างล่างมันคืออะไรนะเขาก็เลยต้องสร้างเรื่องไตรภูมิขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ
อ่าไตรภูมิหมายถึงสามโลกนั่นเองอ่าสามโลกนี้เราอาจจะเข้าใจว่าเป็นโลกมนุษย์นรกแล้วก็สวรรค์ใช่ไหมคะแต่ว่าไตรภูมิจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงกามภูมิ
ครับ อืม อืม
รูปมาภูมิอรูปมาภูมิสามโลกก็คือเป็นโลกกามภูมิค่ะคือรวมหมดเลยมีนรกโลกมนุษย์แล้วก็สวรรค์แล้วก็ขึ้นมาอีกเป็นรูปมาภูมิคือเป็นโลกสวรรค์อีกชั้นหนึ่งที่คนที่อยู่เนี่ยคือเทวดาที่มีแต่รูปลักษณ์ภายนอกไม่มีเพศ
ครับ อืม ครับ ครับ
อากามภูมิมีเพศนะคะ
อืม ๆ
อ่าแล้วพออรูปมาภูมิคือไม่มีรูปร่างแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็เหนืออรูปภูมิคือนิพพานนั่นเองไม่มีอะไรเลย
โอ้โฮ เห็นไหมครับ
ภูเขาลูกนี้นะคะสูงไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีใครอยู่มีพระอินทร์อยู่
ครับ
พระอินทร์อยู่ในปราสาทไพชยนต์
อืม
ปราสาทด้านหน้าของเราเลย
ว้าว นี่ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้เราได้มีโอกาสได้นั่งรถรางนะครับที่เมืองโบราณแห่งนี้ แล้วก็ไปสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญเนี่ยสวยงามมากนะครับ ส่วน week หน้าน้องกี้ไกด์คนสวยของเรานั้นจะพาไปชมที่พักเขามีโรงแรมด้วยนะของเมืองโบราณว่าจะสวยงามขนาดไหน รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย ภายในเมืองโบราณแห่งนี้นะครับ ห้ามพลาดด้วยเด็ดขาดกับ Journey with Euro Cake Enjoy the Road พี่เสือครับ ส่งต่อให้